สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่า แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เด้อพี่น้องจ๋ามาพบกับช่องสาวบึ้งเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ กับแนวทางฮานอยฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมันรวมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูผล ผลสรุปของวันที่ อ่า สิบสี่ นะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ วันที่ สิบสี่ แอดให้เด่นที่ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ไม่มาเลยพี่น้องจ๋า ห้า แอดหายไปเลยนะคะ ไม่มาหลักร้อยก็ไม่มาดูหนีคักนี้แน่พี่น้อง ก็จะมาแค่เด่นหนึ่งนะคะ สามก็ไม่มานะคะ สามมาในหลักร้อยสองหน่วยนะคะ พี่ๆจ๋า หนึ่งก็จะมาในรอบพิเศษแล้วก็ในรอบปกตินะคะ แอร์ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ พี เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับท่านที่วิ่งรูดที่ห้านะคะ ตามกันต่อของวันที่ สิบห้า นะ แนวทางสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ให้พี่ๆนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ แก้มือขอแก้มือวันที่ สิบห้า แล้วกันนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับแนวทางของวันนี้แอดให้เด่นไปที่ หนึ่ง นะคะ สาม แปด สายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่หนึ่งนะคะ ให้รูดไปที่หนึ่ง สีน้อยเลยนะ แต่ ตัวที่แอดเน้น หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง แปด นะคะสำหรับวิ่งรูดแยกน้อยนะคะ แยกเป็นน้อยๆอ่ารอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยในกลุ่มนะคะ แอดแยกน้อยให้ แต่หลักๆก็รูดไปที่หนึ่งนะคะ อ่ะมาจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของวันที่ สิบห้า เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมนะที่เป็นตารางตัวเด่นนะคะเผื่อพี่ๆอยากจะจับในตารางตัวเด่นนะอ่าบางทีแอดจับพลาดพี่ๆอาจจะจับได้ก็ได้เนาะในตารางนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะพี่ๆจ๋าไปตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ นำไปพิจารณาดูเนาะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูผลสรุปกันก่อนเลยแล้วกัน อ่ะซึ่งในชุดนี้แอดให้เด่นห้ากับสามไป เด่นห้ากับสามดูให้ไปทั้งคู่ พี่น้องห้ากับสามแอดไม่มาเลยวันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ พี เอฟ ซี ด้วยเด้อมาดูผลกันนะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจสามหกแปด หลุดเลยล่างสี่สองหลุดนะคะ ในรอบพิเศษสามเจ็ดสอง พิเศษนี้ก็จะมาสามมาเจ็ดมาสองมานะคะ ตารางมาสามตัว ล่างหนึ่งศูนย์ มาในชุดกันนะคะสำหรับในชุดนี้ในรอบปกติแปดศูนย์เจ็ดล่างหนึ่งสี่และหลุดไปเช่นกันนะคะในรอบ วี ไอ พี เจ็ดหกศูนย์นะคะล่างหกสองหลุดนะคะหกสองไปเข้าตารางตัวเด่นให้ไปเก้าสองมาในหกสองนะคะตัวที่แอดจับคู่ในวันนี้ก็จะมาแค่ อ่าศูนย์หนึ่งนะคะออกหนึ่งศูนย์มาในตัวกลับเนาะวันนี้พลาดจริงๆเลยนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะไปตารางหมดเลยนะคะไปตารางหมดเลย มาแค่คู่เดียวเนาะที่แอดให้ไปนะคะ อ่ะมาตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ รัฐบาลไทยเสร็จแล้วนะแอดลงรัฐบาลไทยให้ตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดแล้วนะคะพี่ๆจ๋ารับได้ในกลุ่มเลยนะคะในกลุ่มมีแนวทางของแอดสาววึงคนเดียวนะคะไม่มีเจ้าอื่นนะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตารางตัวเด่นในชุดนี้นะคะในสูตรมัดรวมจะมีตัวไหนกันบ้างเนาะอย่าลืมนะพี่ๆจ๋าเข้ามารับชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะคะ มาทีนี้เรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเด่นของวันที่สิบห้าแอดให้เด่นไปที่สาม สี่ เก้านะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกแล้วกันแต่เก้าเป็นหลักนะคะ หนึ่ง สอง เจ็ดนะคะ เด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งกับเด่นสาม เด่นหนึ่งกับเด่นสามนั้นสำหรับหนึ่งแอดให้ไปที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะส่วนสามนะคะแอดให้ไปที่สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้านะคะตามต่อกันที่ชุดกันนะใครไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นนะ อ่าชุดกันแอดให้กันไปที่เจ็ดหกนะคะ เก้าสี่ ศูนย์แปด สองศูนย์นะคะแต่ว่าวันนี้แอดมีสายเบิ้ลมานะคะพี่พี่จ๋าสายเบิ้ลมาเพิ่มอีกสองแนวทางอาจจะหลายตัวเลยนะคะทีนี้อ่ะ เบิ้ลก็ให้มาเป็นบางวันนะคะวันไหนคำนวณเจอก็ให้นะคะวันไหนไม่เจอก็ไม่มีนะ อ่ะแล้วแต่แล้วแต่บางวันนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะมาทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นหกคู่กัน เด่นที่หนึ่งแล้วก็เด่นที่สาม สำหรับเด่นหนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง หกนะคะ ส่วนสามนั้นแอดเน้นไปที่สาม สอง สาม แปด ชุดกันนั้นก็นั้นเน้นไปที่เจ็ด หกแล้วก็เก้า สี่นะคะใครไม่ชอบเก้าไม่ชอบหกก็กลับหัวเองนะคะอ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดเน้นไปที่หกคู่นะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ